อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดู การหาค่าลิมิตนะครับที่อยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ อ่าตรงที่ว่าศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยมันศูนย์ส่วนศูนย์ยังไงนะครับเรามาลองดูกันนะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับจงหาค่าของลิมิต x กำลังสองลบ x ลบสองส่วนด้วย x ลบสองนะครับโดยที่ x เนี่ยเข้าใกล้สอง อ่าลิมิตข้อนี้นะครับถ้าสมมุติเราแทนค่าเลยนะครับอ่ะ ลองดูนะครับ เราแทนค่าเลยเนี่ยก็จะเป็นสองกำลังสองนะครับลบด้วยสองลบด้วยสอง ส่วนด้วยสองลบสองนะครับ สองกำลังสองได้สี่นะครับสี่ลบสองเหลือสองนะครับสองลบสองก็เป็นศูนย์นะครับ อ่ะก็จะส่งผลให้ตัวเศษเป็นศูนย์นะครับส่วนตัวส่วนสองลบสองก็ศูนย์อยู่แล้วนะครับเนี่ย ก็จะเห็นว่าที่บอกว่าลิมิตอยู่ในรูปศูนย์ส่วนศูนย์ก็คือถ้าเราแทนเลยก็จะได้เป็น ศูนย์ส่วนศูนย์แบบนี้ตลอดเลยนะครับฉะนั้นลิมิตในลักษณะเนี้ยนะครับเราจะยังไม่สามารถแทนค่าได้เลยนะครับเราจะต้องมีเทคนิคในการแก้โจทย์แบบนี้ก่อนนะครับเทคนิค ที่จะพูดถึง ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นการแยกตัวประกอบนะครับที่นำมาช่วยในการหาคำตอบของลิมิตในลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะเรามาดูข้อนี้กันนะครับ วิธีทำนะครับอย่าลืมนะครับเทคนิคที่ใช้คือ การแยกตัวประกอบนะครับ อ่ะก็เขียนโจทย์ลงมาก่อนนะครับ อ่ะเขียนโจทย์เรียบร้อยนะครับ จากโจทย์เนี่ยเราสังเกตเลยนะครับก็จะมีตรงส่วนที่ เล็งเห็นแล้วว่ามันน่าจะแยกตัวประกอบได้ก็คือตรงตัวเศษนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เราก็ลองแยกดูนะครับ ก็จะได้เป็น x ลบสองนะครับแล้วก็ x บวกหนึ่ง ส่วนด้วย x ลบสองนะครับ พอแยกเสร็จนะครับก็จะมี x ลบสองนะครับ ก็จะตัดกันได้เราก็ตัดเลยแชปแชปนะครับ แล้วเราก็จะเหลือเพียงแค่ x เข้าใกล้สองนะครับ ของ x บวกหนึ่ง พอเหลือแค่นี้นะครับเราก็สามารถเทคลิมิตได้เลยการเทคลิมิตก็คือแทนค่านั่นเองนะครับแทนค่า x เข้าไปนะครับ x ก็จะแทนด้วยสองพอ x เข้าใกล้สองนะครับ ก็จะได้สองบวกหนึ่งก็ได้คำตอบเป็นสามนะครับ เนี่ยลิมิตข้อนี้ก็จะตอบสามนั่นเองนะครับ เราไปดูตัวอย่างต่อไปนะครับ วิธีทำนะครับ ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยลองแทนค่าดูก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้ายกกำลังสองลบด้วยยี่สิบห้า ส่วนด้วยห้าวงเล็บห้าลบห้านะครับ ก็จะเห็นว่าข้างบนก็ยี่สิบห้าลบยี่สิบห้าได้ศูนย์นะครับ ตัวล่างก็ศูนย์อีกแล้วนะครับ ถ้าเราแทนเลยก็จะออกมาเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าในลักษณะรูปแบบเนี้ย ต้องอย่าพึ่งแทนนะครับ เราต้อง มาหาเทคนิคกันนิดนึงนะครับ เทคนิคของคลิปนี้นะครับก็คือการแยกตัวประกอบนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราก็จะต้องแยกตัวประกอบให้ คล่องแคล่วนิดนึงนะครับ อ่ะเท่ากับนะครับ อ่าอย่างโจทย์ข้อนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ดูเลยนะครับ มีเศษกับส่วนตัวไหนที่สามารถแยกตัวประกอบได้นะครับ ตัวส่วนเนี่ย แยกไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ แต่ตัวเศษ ยังสามารถแยกได้นะครับ เราก็ลองแยกดู ก็จะเป็น x บวกห้านะครับ คูณอยู่กับ x ลบห้านั่นเองนะครับ ส่วนด้วย x วงเล็บ x ลบห้านะครับ และ x ลบห้าก็ตัดกันอีกแล้วนะครับ ตัดเลย ฉะนั้นลิมิตอันนี้เราจะเหลือออกมาเป็น นี่นะครับ เราก็ส่วนด้วย x แล้วเราก็เทคลิมิตก็คือแทนค่าได้เลยนะครับ ก็เป็นห้าบวกห้า ส่วนด้วยห้านะครับ ก็ได้สิบส่วนห้า ก็ตอบสองนะครับลิมิตข้อนี้ ตอบสองนั่นเองนะครับ <coughs> ไปดูกันอีกสักสองตัวอย่างนะครับ ไปตัวอย่างต่อไปนะครับ ผ่านมาแล้วสองตัวอย่างนะครับ ก็น่าจะ มีความ คุ้นเคยบ้างนะครับ กับการแยกตัวประกอบนะครับ และการแยกตัวประกอบเนี่ย เราก็เคยศึกษากันมาหลายครั้งแล้วนะครับ เรามาดูข้อนี้กันเลยนะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ลบสามนะครับ x กำลังสองบวก x ลบหก ส่วนด้วย x กำลังสองบวก เจ็ด x บวกสิบสอง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องลอง แทนค่าดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นรูปศูนย์ส่วนศูนย์ไหม ถ้ามันไม่เป็นเราก็แทนค่าไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปแยกตัวประกอบนะครับ อ่ะ อันนี้ลองดูนะครับ ลบสามกำลังสอง บวกด้วยลบสามลบหกนะครับลบสามกำลังสองนี่ได้บวกเก้านะครับเก้าไปเจอลบเก้าก็ได้ศูนย์นะ ตัวล่างนะครับลบสามกำลังสองบวก เจ็ดคูณลบสามบวกสิบสอง อันนี้ได้บวกเก้านะครับบวกเก้าไปเจอสิบสองก็เป็นยี่สิบเอ็ดไปเจอลบยี่สิบเอ็ดก็เป็นศูนย์ ก็คงรูปศูนย์ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับฉะนั้นต้องแยกตัวประกอบนะ จากโจทย์ข้อนี้นะครับจะเห็นว่ามีกำลังสองที่ตัวเศษนะ เป็นพหุนามกำลังสองนะครับตัวส่วนก็พหุนามกำลังสองเหมือนกันแสดงว่าก็น่าจะแยกตัวประกอบได้ทั้งเศษและส่วนเลยนะครับฉะนั้นเราแยกทั้งคู่เลย ก็จะเป็น x บวกสามนะครับกับ x ลบสอง ตัวส่วนเป็น x บวกสามเช่นเดียวกันนะครับกับ x บวกสี่ พอแยกมาเสร็จนะครับอ่า x บวกสามตัดกัน เราเหลือลิมิต x เข้าใกล้ลบสาม ของ x ลบสอง ส่วนด้วย x บวกสี่นะครับ ตรงนี้เราแทนค่าได้เลยนะครับก็จะเป็นลบ สามลบสองนะครับ ส่วนด้วยลบสามบวกสี่ เราก็จะได้คำตอบเป็นลบห้าส่วน หนึ่งนะครับก็คือลบห้านั่นเอง เป็นคำตอบของลิมิตข้อนี้นะครับ ไปดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะครับ <coughs> ก็จะเป็นลิมิต x เข้าใกล้ ลบห้านะครับของ x กำลังสองบวก สี่ x ลบห้า ส่วนด้วย x กำลังสองบวก หก x บวกห้านะครับ <coughs> อ่ะเราก็แยกตัวประกอบกันเลยนะครับ เข้าใกล้ลบห้า ตัวบนนะครับแยกได้เป็น x บวกห้านะครับคูณกับ x ลบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวล่างแยกได้ก็คือ x บวกห้า คูณกับ x บวกหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ตัด x บวกห้าทิ้ง ฉะนั้นลิมิตเราเหลือ x เข้าใกล้ลบห้าของ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่ง เรา take ลิมิตได้เลยนะครับ take ลิมิตก็คือการแทนค่านั่นเองแทน x ด้วยลบห้านะครับข้อนี้ ก็จะเป็นลบห้าลบหนึ่งส่วน ลบห้าบวกหนึ่ง ลบห้าลบหนึ่งก็เป็นลบหกนะครับลบห้าบวกหนึ่งก็เหลือลบสี่ ตรงนี้เราก็อาจจะตัดลบทิ้งได้เลยเป็นหกส่วนสี่นะครับหรือ เศษสามส่วนสอง โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราบ้างนะครับก็ลองศึกษาดูแล้วก็ ต้องขยันทำแบบฝึกหัดนะครับ วิชาคณิตศาสตร์เนี่ย จะ มีความคล่องตัวและคล่องแคล่วก็ต้องทำแบบฝึกหัดมากๆนะครับถึงจะ คล่องตัวมากขึ้นนะครับเชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็น ลิมิตที่อยู่ในรูปศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ ก็ ใช้เทคนิคในการแก้โจทย์ตรงนี้ก็คือการแยกตัวประกอบนั่นเองนะครับ ยังมีเทคนิคอื่นอีกนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับขอบคุณครับ